สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่31เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2566นะครับเราเจอกันเช่นเคย วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันนะครับในรายการเล่าสู่กันฟัง2ช่วงเวลาช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเล่าข่าวว่ากันในเรื่องของการเร่งใช้ปัญญาประดิษฐ์นะครับเพื่อช่วยคัดกรองวัณโรค พูดคุยกับแพทย์หญิงผลิน กมลวัทน์ผู้อำนวยการกองวัณโรคควบคุมโรคกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าลือครับวันนี้เรื่องของผลการวิจัยซึ่งพบว่าการไม่มีเวลาออกกำลังกาย แล้วก็มารวบยอดทำในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ย จะได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสุพิชชาวงจันทร์นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือนะครับ ธนาคารออมสินครับได้วางแผนในการดำเนินงานของธนาคารช่วงครึ่งปีหลังของปี 2566 นะครับโดยเตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ และการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนตามนโยบายของกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับโดยจะมีการเปิดตัวบริษัทนันแบงค์ขึ้นภายในไตรมาสที่ 4 นี้เพื่อเข้าแข่งขันในตลาดสินเชื่อที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันโดยจะใช้มาตรการด้านดอกเบี้ยเป็นกลยุทธ์นะครับที่สามารถให้บริการสินเชื่อรายย่อยได้ครอบคลุมความเสี่ยงได้สูงขึ้น เป็นแหล่งทุนที่มีต้นทุน ต่ำลงแล้วก็มีความเป็นธรรมโดยจะใช้ Alternative Data เป็นตัวอนุมัติสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันซึ่งจะทำให้กระบวนการปล่อยสินเชื่อสามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับโดยมีการเร่งเป้าหมายการปล่อยสินเชื่อของบริษัทมีที่มีเงินจำกัด ให้สามารถอนุมัติสินเชื่อให้ได้ 7,000 ล้านบาทภายในปีนี้นะครับนอกจากนี้ครับ ธนาคารออมสินยังมีแผนที่จะดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมด้านสังคมและก็ธรรมาภิบาลอีกหลากหลายโครงการด้วยกันซึ่ง ธนาคารจะ ต้องเร่งทำงานอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อเป็นการยกระดับการดำเนินงาน ESG in Action สานต่อธนาคารเพื่อสังคมสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ ATM แล้วก็อาชีพในฝันจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลด้วยกันเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกัน ทาง SMS พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามจะตามมานะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินขอนำเสนอสินเชื่อ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำโดยสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอดมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้นะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 4.490 ต่อปีหมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นี้นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับซึ่งสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอดมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้โดยจะคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 4.490 ต่อปีนะครับหมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำของธนาคารออมสินนะครับซึ่งสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอดที่มาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้เนี่ยนะครับ สินเชื่อดังกล่าวนั้นจะหมดเขตยื่นขอสินเชื่อเมื่อไหร่นะครับหมดเขตยื่นขอสินเชื่อเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 28 กรกฎาคมจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับขอแสดงความยินดีกับคุณบุษกรคำแก้วนะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าข่าวครับเรื่องราวของการเร่งใช้ปัญญาประดิษฐ์เพื่อคัดกรองวัณโรคจะเป็นอย่างไรที่มาที่ไปตรงนี้พูดคุยกับแพทย์หญิงผลิน กมลวัทน์ผู้อำนวยการกองวัณโรคกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเรือค่ะค่ะ
ครับ แนวคิดที่น่าสนใจนะฮะที่มาที่ไปนี่เป็นยังไงครับคุณหมอฮะ
ค่ะ ก็คือจริงๆแนวคิดเนี้ยทั่วโลกเขาใช้กันแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าวัณโรคเนี่ย
อ๋อครับ
มันเป็นโรคติดเชื้อที่ฆ่าคนอันดับหนึ่งนะพูดถึงโรคติดเชื้อนะ
ครับ
นี่ที่ไม่ทำถึงโควิดนะแต่ตอนเนี้ย ทีนี้ปรากฏว่าการที่เราจะวินิจฉัยวัณโรคอะค่อนข้างยากเนาะเราจะต้องเอาคนไข้ไปเอ็กซเรย์ใช่ไหมคะแล้วก็ตรวจเสมหะในรายที่เอ็กซเรย์ผิดปกติแต่ปรากฏว่าการจะทำอย่างนั้นเนี่ยคนไข้ก็หายไปเลยอ่ะรู้ตัวกว่าจะรู้ตัว
ครับ
จริงๆยิ่งเวลาเราไปค้นหาตามแบบที่เราไม่รู้แหล่งพักพิงอ่ะแบบเราไปอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นปัญญาประดิษฐ์ก็เลยมีความสำคัญเขาก็เลยเอามาแทนหมอคือหมายความว่าแทนคนอ่าน
ครับ
เหมือนเอาหุ่นยนต์นะคะมาอ่านฟิล์มทันทีเลยอ่านฟิล์มทันทีว่าเอ้ยปอดแบบนี้นะสงสัยว่าเป็นวัณโรค
ครับ
แต่เราจะเห็นปัญญาประดิษฐ์ในโรคอื่นเยอะแยะประมาณนั้นนะคะว่า
อืม
เอามาแทนคนก่อน ก็ไม่ได้แยกอาชีพหมอให้ตกงานนะแต่ว่าหมายความว่าเอาไปอ่านพื้นฐานโดยเฉพาะวัณโรคสำคัญมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าไม่อ่านทันทีตอนนั้นอ่ะคนไข้หายเลยค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นปัญญาประดิษฐ์ถึงสำคัญทีนี้ทั่วโลกเนี่ยเขาก็พยายามที่จะคิดค้นเรื่องนี้เนาะ
ครับ
อันนี้การคิดเรื่องนี้ก็ถามว่ายากไหมก็ยากเพราะว่าเนื่องจากว่าบางทีเราเอาฟิล์มปอดเปิดๆของคนทั่วๆไปอะนะคะที่ไม่ใช่วัณโรคมากว่าปัญญาประดิษฐ์มันก็เหมือนหุ่นยนต์ชนิดหนึ่งเนาะเราให้มันเรียนรู้ประมาณนั้นนะมันก็จะจำเนาะอันนี้ปอดประมาณว่าผิดปกติเยอะมันก็ไม่ใช่วัณโรคอย่างเดียวมันมีโรคอย่างอื่นๆด้วย
อืม ครับ
ทั่วโลกเขาก็ไปทำในประเทศที่มันมีวัณโรคเยอะกว่าเรานะอย่างเช่นบราซิลนู่นนี่นั่นแอฟริกา พอทำเสร็จแล้วเอามาขายเราอะโอ้ก็คือ ตอนนั้นหมอเคยจะเชื่อไหมคุณวีรพัฒน์ฟิล์มใบหนึ่งอะเขาขายเนี่ยนะ
ฮะ
3 เหรียญ US ดอลลาร์รู้สึกเกือบ100 บาทใช่ไหมคะข้อแรก
โอ้โห
โอ้เนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่จ้างหมออ่านดีกว่าปัญหาคือก็หาหมอยากเหมือนกันเพราะว่าการอ่านวัณโรคเนี่ยมันต้องอ่านทันทีเลยอย่างที่บอกเพราะส่วนใหญ่เราจะเอ็กซเรย์คนไข้แล้วเราก็เก็บไปให้หมอที่โรงพยาบาลอ่าน
ครับ
เหมือนกับว่าหมอว่างก็หมอก็มาอ่านแต่คนไข้มันหายไปแล้วอะเพราะฉะนั้นปัญญาประดิษฐ์ที่ดีมันต้องทันทีตอนนั้นเลยนะ
อืม
ที่เราตรวจเลย
ฮะ
ทีนี้หลังจากนั้นเราก็เลยกองวัณโรคก็เลยพอดีโชคดีว่าได้คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์เนาะก็มาช่วยคิดกับเรานะคะก็เอาฟิล์มของกองวัณโรคทั้งหมดอ่ะที่คนไข้ที่เดินมาที่สถานตรวจโรคปอดเราอ่ะนะ ประมาณนี้แล้วหรือว่าที่เราไปค้นหาที่สงสัยที่มันมีโรคปอดคนไทยทุกคนเนี่ยแหละ นะคะประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับทีนี้วิธีการตรวจเขาตรวจยังไงฮะคุณหมอ
ก็คือก็วิธีการตรวจของ AI ใช่ไหมก็เหมือน
ใช่ครับใช่ครับ
เอ็กซเรย์ปกติเลยคือคนไข้ก็ขึ้นไปเอ็กซเรย์แต่ตอนเนี้ย AI ของไทยที่คิดจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาและวิศวะจุฬาเนี่ยทำได้เฉพาะรถเคลื่อนที่นะคะรถโมบาย
อ๋อรถที่
เพราะว่า เหมือนกับเครื่องปรินเตอร์คอมพิวเตอร์มันต้องรู้จักกันน่ะเรายังไม่สามารถที่จะเอาไปใช้กับเครื่องดิจิทัลที่โรงพยาบาลนะที่เราเวลาป่วยนะคุณวีรพัฒน์เนาะเราเดินเข้าไปโรงพยาบาลอันนั้นที่ใช้ไม่ได้นะ
อ่า ครับ อ๋อ
เพราะว่านั่นเนาะโอ้โหมันก็ต้องใช้แบบ ความรู้ขั้นสูงจริงๆนะหลักการ AI อะง่ายแต่ว่าการที่จะใช้กับเครื่องต่างๆอ่ะแล้วมันมีลิขสิทธิ์ license ด้วยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย
โอ้โห
เนี่ย
นี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ใช่แล้วเวลาคนพูดกัน AI เหมือนพูดง่ายก็เรื่องถึงบอกว่าในอนาคตจริงๆอ่ะ
ครับ
AI จะมาแทนคนได้ไหม มันก็ต้องลงทุนมากกว่านี้ทีนี้
อืม
คุณวีรพัฒน์ถามว่าตรวจยังไงเนาะเราก็ให้คนไข้ขึ้นไปปกตินั่นแหละขึ้นไปบนรถเนาะพอขึ้นไปรถเขาก็ถ่ายภาพเอ็กซเรย์ทีนี้ AI มันเป็นซอฟต์แวร์ที่เราอ่ะมันผลิตเราติดตั้งเข้าไปในเครื่อง
ครับ
ของเรามันก็อ่านมันก็เป็นคะแนนขึ้นมาเนาะ เท่าที่มันเคยจำได้ถ้ามันจำปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วว่าแล้วแต่เราจะตัดค่า
อืม
ถ้ามันอ่านสมมติเราตัดที่ 0.3 หมายความว่าคนที่เกิน 0.3 เนี่ยสงสัยวัณโรคเพราะมันอ่านปุ๊บขึ้นมาเนี่ยมันอ่านแทนหมอเนาะ
อืม
เราก็เลยจะบอกคนไข้ว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับบ้านไปเก็บคุณได้ไปต่อคุณไปเก็บเสมหะต่อเนี่ย
ครับ
ประมาณนี้ค่ะก็เหมือนเอ็กซเรย์ปกติเลย
อาจจากฟิล์มใช่ไหมครับคุณหมอฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อาจจากฟิล์มอืม
ซอฟต์แวร์ที่ ติดตั้งเข้าไปในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็คือ เวลาเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเป็นดิจิทัลเอ็กซเรย์หมดแล้ว
ครับ
มันจะมีเอ็กซเรย์เหมือนฟูจิไม่ใช่เหมือนฟูจิเหมือนกล้องถ่ายรูปสมัยก่อนที่เรามาล้างใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ล้างฟิล์มฮะล้างฟิล์มอืม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องล้างแล้วค่ะเดี๋ยวพอเราเอ็กปุ๊บมันก็ขึ้นมา บนคอมพิวเตอร์ตอนนี้คอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์
อืม
AI แต่ปกติอะเราถ้าเราไม่มี AI เราก็จะม้วนไฟล์ของภาพเอ็กซเรย์คนไข้ทั้งหมดเนี่ย ส่งไปให้หมอที่โรงพยาบาลอ่าน แล้วก็กลัวหมอจะอ่านนะบางทีนานมากๆเลยเพราะหมอภาระงานก็เยอะถูกไหมคะ
ครับ
และครั้นจะหาหมอเอ็กซเรย์อ่านก็ยิ่งยากและครั้นจะเชิญหมอมาที่หน้างานนะโอ้โหยิ่งเป็นไปไม่ได้
ก็ยิ่งยากเข้าไปอีก
ค่ะตั้งแต่ AI ประโยชน์อย่างนี้เพราะนี่มันมี AI ของต่างประเทศบางเจ้าเนี่ยนะก็ตลกนะก็คือเขาก็ทำอย่างเงี้ยก็ตัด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 แต่เขาก็ทิ้งไว้บนคลาวด์เนาะ
ฮะ
ทิ้งไว้บนคลาวด์ก็คือว่าบนพื้นที่กว้างๆที่คนทำคอมพิวเตอร์ก็จะรู้เนาะแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่มีใครไปหยิบออกมาบนคลาวด์อ่ะ
อืม
โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถูกกองทิ้งไว้ตรงนั้นอ่ะแล้วคนไข้ก็หายไปแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้น AI ที่ดีอ่ะจะต้องเก็บหน่วยความจำข้อมูลไว้ที่คลาวด์และก็เขาเรียก alert คือตรงนั้นเลยพอสมมติคนไหนเกิน 0.3 สมมติเราตั้งค่าเนาะ
ครับ
มันต้องปิ๊ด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 อย่างเงี้ยเลยนะ
โอ้โห
โอ้ เนี่ยแหละค่ะที่กองวัณโรคทำร่วมกับคณะแพทยศาสตร์และคณะวิศวะ คือสามหน่วยงานทำด้วยกันแล้วตอนนี้เราก็สำเร็จแล้วนะคือ
ฮะ
ในกองโรคก็ใช้เงินของงบประมาณแผ่นดินแล้วก็ใช้เงินงบประมาณของต่างประเทศเอาซื้อให้คณะวิศวะผลิตซอฟต์แวร์เขาก็ผลิตให้เราในราคาต้นทุนเนาะ
ครับ
เอาติดตั้งในรถพระราชทานโมบายเอ็กซเรย์
อ๋อ
พระราชทานที่ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ของเราบริจาคให้นะคะบริจาคตั้งนานและเมื่อ
ครับ
4-5 ปีไปที่ที่อยู่ประจำตามเขตสุขภาพของเราทั่วประเทศเนี่ยประมาณ12คันรถนะ
อืม
ก็จะไปติดตั้งเนี่ยเร็วๆนี้เห็นไหมคะก็จะช่วย คือเวลารถคันนี้ออกไปอ่ะเราก็เอ็กซเรย์หลักการก็คือเอ็กซเรย์ปอดก่อนแต่ทีนี้ปอดอย่างอื่นนะเราก็ค่อยมาดูทีหลังอย่างเช่นมะเร็งหรือก้อนใช่ไหมคะแล้วเราค่อยตอบผลกับเขาไปกลับไปแต่ว่าโรคที่เร่งด่วนเลยคือวัณโรคเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เพราะมันเป็นโรคติดเชื้อคล้ายๆโควิดสมัยก่อนเนาะ
อืม
เราก็เลยต้องใช้ AI เนี่ยแหละค่ะ AI นี้ก็จะติดไปกับรถพระราชทานพอเราอ่านปุ๊บเราก็จะ เรียกคนไข้จัดการทันทีเลยให้คนไข้รอไม่ถึง5 นาทีเราก็จะเอาเขาขากเสมหะให้ได้เลย
อืม
พอ เราก็ไปตรวจใช่ไหมคะตรวจด้วยวิธีอนุชีวะโมเลกุลาร์มันใช้เวลาประมาณวันหนึ่งก็จริงจริงๆมันใช้เวลา2 ชั่วโมงเอง
ครับ
แต่ว่าเราก็จะต้องพยายามถามที่อยู่คนไข้ให้ได้ไงเห็นไหมคะจับตัวก็ได้ละก็ลอง วัณโรคนี่สำคัญมากในจับตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อวัณโรคอะที่มันไม่หมดทั่วโลกประเทศไทยมีสองอย่างคือหนึ่งจับตัวคนไข้ไม่ได้
ครับ
สองคืออะไรรู้ไหมกินยานาน
อืม
เราต้องนอนง้อยกิน6 เดือนเมื่อไหร่เขาจะมีสูตรยาเนาะที่แบบกินอาทิตย์เดียวหรือว่าวิธีตรวจวัณโรคก็ยากไง เห็นไหมต้องเอ็กซเรย์แล้วตรวจเสมหะเมื่อไหร่จะมี ATK แบบวัณโรคเนาะ
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะกวาดล้างวัณโรคทั่วโลกได้ง่ายขึ้นสำหรับทั่วโลกและประเทศไทยด้วย
อืมคุณหมอฮะถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเอาล่ะเราอาจจะมีตามหน่วยต่างๆที่เราออกไปเนี่ยนะครับมันเป็นไปได้ไหมว่าจะพัฒนาไปสู่การติดตั้งในโรงพยาบาลโดยทั่วไปเนี่ยคุณหมอฮะ
ได้แต่ว่าก็ต้องใช้เขาเรียกว่าการร่วมลงทุนค่อนข้างสูงตอนนี้ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าหลายมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
เช่นธรรมศาสตร์เนี่ยนะหรือว่าบางเจ้าเนี่ยพอเจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ทำเรื่องของเอ็กซเรย์เขาเอาเรื่องปอดก่อนเนี่ย chest เรื่องปอดเนี่ยมันจะง่ายมากแต่ก็มีคนทำเอ็กซเรย์เรื่องนี้นั่นนะ
อืม
แต่ว่าปอดง่ายก็อันนี้ก็มันก็แต่ว่ามันไม่ได้เจาะจงเฉพาะวัณโรคแต่ในอนาคตเนี่ยเราก็จะร่วมมือเราก็พยายามจะขยายอันเนี้ยเข้าไปอีก
ครับ
นะคะก็ถ้าทำสำเร็จในเรื่องรถโมบายนะเราก็จะขอเชิญอาจารย์มหาลัยเชิญหน่วยร่วมลงทุนต่างๆเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องเอ็กซเรย์ของโรงพยาบาลก็ดีจะได้อ่านเลยแต่ส่วนใหญ่โรงพยาบาลเนี่ยไม่ค่อยเป็นปัญหารู้ไหมคุณธีรพัฒน์เพราะว่าเนื่องจากคนไข้เขามาตรวจใช่ไหมเขาก็จะให้ที่อยู่ค่อนข้างที่จะรู้อะ
ฮะ อ๋อ มันมีอยู่ในระเบียนประวัติใช่ไหมฮะ
แล้วเราก็แบบ ใช่แล้วเราก็ทำไม่ได้
อืม
ประมาณนี้
อันนี้รู้ตัว
โอ้โมบายหรือการเคลื่อนที่หรือแม้กระทั่งตอนนี้การค้นหาผู้ป่วยวัณโรคของเราเนี่ย
ครับ
ยังไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะถึงแม้ว่าเรา
อืม
นะคะก็ต้องขอบคุณรายการนี้มากนะคะแต่ว่าปัญหาคืออะไรรู้ไหมคะเราบอกให้คนไข้ไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะโอ้คนไข้ไม่ไปค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคนไข้อยู่โรงพยาบาลวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
2,000 กว่ารายรอเอ็กซเรย์เป็นร้อยๆคุณวีรพัฒน์ลองไปเดิน
โอ้โห
ทีนี้เขารู้สึกว่าเขาปกติอย่างเช่นเราบอกว่าเฮ้ยที่บ้านมีใครเป็นวัณโรคแล้วเราเป็นพี่น้องเขาเราไปเอ็กซเรย์โอ้ยไม่ไปละนะถูกไหมคะ
ครับ
ไปรอเพราะฉะนั้นตอนนี้กองวัณโรคก็เลยคิดวิธีว่าอยากจะซื้อเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ที่ไม่ใช่เป็นรถนะคะ
อืม
แล้วก็ไปใช้ที่โรงพยาบาลหรือตามหน่วยเลยแล้วก็เราจะตะโกนเลยว่าวันนี้นะคะวันผู้สูงอายุนะคะมาตรวจที่นี่เลย
อ่าครับ
ไปตรวจฟรีนั่นแหละแล้วเราจะเอา AI เข้าไปตรงนั้นนะคะซึ่งตรงนี้มีแล้วของหลายบริษัทมากๆที่เขาพร้อมที่จะขายพร้อมเครื่องแต่ส่วนใหญ่อะทุกคนก็ทำเป็นธุรกิจ
ครับ
ก็คิดหมอแพงมากเนี่ยแหละ เชื่อไหมนี่ซื้อของบริษัทต่างประเทศญี่ปุ่นอันนึงนะ
ฮะ
คือเครื่องเอ็กซเรย์ portable จะไปตั้งโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ข้างๆกับไอ้เอ็กซเรย์ของโรงพยาบาลนะเป็นเครื่องใหญ่หน่อยนะแต่
อ่าครับครับ
แล้วซื้อ AI ของเขานะมีลิขสิทธิ์ด้วยนะ
อืม
3 ปีนะคิดหมอเกือบ5 ล้านต่อเครื่องอ่ะ
โอ้โห
ของเครื่องโอ้ เนี่ยถึงบอกว่าถึงคิดไงถึงคิดมาตลอดนะก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะหาความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆก็เนี่ยก็ปั้มกับคณะวิศวะอยู่คณะแพทย์อยู่เนี่ยนะคะเดี๋ยวกำลังจะไปชวน ราชวิทยาลัยรังอะไรอย่างเงี้ยรังสีเอ็กซเรย์ปอดมาช่วยกันทำต่อ
อ่า
เพราะ ได้เราก็ใช้กับคนไทยด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ในอนาคตเราก็จะช่วยเหลือเพื่อนบ้านเราด้วยอันนี้ก็เรื่องจริงแต่ว่า มันต้องใช้เวลาแต่ก็การเริ่มต้นก็ดีกว่าไม่มีนะ
ครับ อืมคุณหมอครับมันเป็นไปได้เพราะอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่มันง่ายกว่านี้อีกประเภทแบบอาจจะเดินผ่านปุ๊บรู้เลยเป็นไม่เป็นเนี่ยคุณหมอ
นั่นสิใช่จริงๆอะเมื่อก่อนเนี่ยทั่วโลกเขาก็ทำอย่างนี้นะว่าดมกลิ่นก็รู้นะ
อ๋อฮะอ๋อครับครับครับ
โอ้ ก็รู้ แต่นั่นก็เป็นความแบบ ก็ยังเรียกว่าอยู่ในระหว่างไม่รู้ว่าเท็จจริงขนาดไหนจะเรียกว่าขี้โม้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาเคยทำนะเคยพูดเนี่ยว่าดมกลิ่นก็เป็นวัณโรค
ฮะ
ไม่ขออะไรมากขนาดนั้นหรอกเอาแค่ว่าเอามีน้ำยาแบบ ATK ง่ายๆไหม
อืม ตรวจด้วยตัวเองเหรอฮะ
โอ้ใช่ค่ะวันไอเอดยังมีเลยเห็นไหมคะโรคเอดถึงควบคุมได้ประสบผลสำเร็จไงก็เรียกว่า one day one day วันนี้ก็รู้ผล same day result เนาะ ATK เหมือนกันเดี๋ยวนี้
กับ
ที่เดี๋ยวนี้ไม่ตรวจโควิดแล้วถูกไหมคะ
กับ
เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ตรวจ RT-PCR ถ้าอย่างเก่งถ้าคนเยอะๆเราก็ตรวจ ATK เนี่ย
อืม
เมื่อวัณโรคจะมีอะไรที่แยงจมูกเนาะ แยงจมูกแบบเนี้ย ATK ก็ราคาถูก20 บาท อย่างนี้จะดีกว่าไหมเนาะ
เออ
ไม่ต้องไปเอ็กซเรย์อ่ะ
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะคุณหมอเพราะมันเป็นเพราะว่ามันไม่อันตรายแบบฉับเฉียบพลันหรือเปล่าฮะมันถึงคนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่คุณหมอ
อันที่หนึ่งด้วยอันที่สองเนี่ยก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าเป็นโรคของคนที่แบบว่าเหมือนคนจนอะนะ
กับ
แต่เขาก็ไม่ลักษณะการแพทย์ตอนนี้คนรวยก็เป็นเยอะอย่างที่เคยบอกแต่คนจนมันก็มากกว่า
กับ
แล้วก็นั้นบริษัทเวลา คือการค้าเขาจะทำอะไรเขาก็ต้องคิดถึงกำไรขาดทุนถูกป่ะ
ถูกครับ
ไหมแล้วคราวนี้วัณโรคอย่างที่บอกมันไม่เร็วเหมือนโควิดถ้าโควิดเร็ว
อ๋อ
มันก็อาจจะมีคนคิดวัคซีนขึ้นมาเพื่อได้ขายได้เงินได้ทอง ATK ก็รู้ไปเรื่องถูกไหมแต่วัณโรคอ่ะแพ้10
ฮะฮะ
ปี20 ปีแล้วก็ไม่รู้เนาะ
บางทีตายก่อนด้วยซ้ำไป
มัน ไปใช่ถูกป่ะมันจะนั่นแหละค่ะ ไม่สะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆ
กับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบเอาว่าตรงๆเลยว่าวิทยาศาสตร์ความก้าวหน้าเนี่ยของวัณโรคยังแพ้โควิดอยู่หลายขุมเยอะมาก
อืม
ไม่มีใครช่วยกันผลิตแม้กระทั่งวัคซีนอันนี้เขาก็
แหม่
call out กันนะ
ครับ
เสียง call out ก็ไม่ดังพอเนี่ยประมาณเนี้ย
ฟังแล้วเหนื่อยแทนคุณหมอไม่ใช่อะไรทีนี้ถ้าเราจะเริ่มต้นจริงๆไม่ใช่เริ่มต้นดีกว่าถ้าคนเราเข้าใจว่าความเสี่ยงการวัณโรคมันมีอยู่แล้วมีโอกาสถึงชีวิตได้เนี่ย เราจะมันจะทำให้คนมีความตระหนักมากขึ้นไหมฮะเหมือนกับที่เราตอนทุกวันนี้เราใส่ผ้าหน้ากากอนามัยเรียบร้อยทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยคุณหมอฮะ
ค่ะ มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะในการป้องกัน
ระดับหนึ่งใช่ไหมฮะอืม
ระดับเดียวแต่วันก่อนมีข่าวเห็นไหมคะว่าอันนี้ก็เอ่ยชื่อท่านได้ท่านธาริศที่ว่าติดวัณโรคที่ในเรือนจำนะ
อ๋อฮะครับครับครับเข้าโรงพยาบาลไปแล้วใช่
แต่ ค่ะนั่นแหละค่ะแต่หลังจากวันนั้นเนี่ยข่าวก็ปิดไปเหมือนกัน
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ โอ้ แต่จริงๆเห็นไหมก็คือจะบอกว่าวัณโรคมันก็ยังอยู่ในสังคมเนาะ
เออ
แต่ว่ามัน ก็สิ่งคือมันไม่ฉุกเฉินอันที่สองเนี่ยการคนไข้ได้รับผลกระทบจริงนะแต่คนไข้พวกนั้นน่ะก็จะไม่พูดอะไรเลยเมื่อวานก็ได้พูดกับลูกบอกว่าถ้าคนจนจริงคือเมื่อวานไปทานข้าวกับลูกที่ห้างแล้วมันสั้นๆนิดนึงนะ
ครับ
ปรากฏว่ามีคนก็ทานอยู่ในร้านอาหารเนาะมีคนที่ไม่ใส่รองเท้าคือคนจนเร่ร่อนเข้ามานั่งในนี้เนาะแล้วก็เห็น
อ๋อฮะ
สามคนเอาเงินให้เขานะนี่เรื่องจริงนะ
ครับ
ก็บอกว่าถ้าคนจนจริงอ่ะจะเข้าไม่เดินเข้ามาในห้างหรอก
อ๋อ
นะโอ้แล้วลูกก็ถามว่าแม่รู้ได้ไงก็บอกว่าโรงพยาบาลเหมือนกันเวลาโรงพยาบาลคนจนจริงอ่ะจะไม่ค่อยเข้าถึงการรักษาจะไม่ได้มาโรงพยาบาล
อืม
เพราะคนจริงอ่ะจะค่อนข้างเจียมเนื้อเจียมตัวจะเป็นคนไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แค่วีรพัฒน์ลองคิดดูนี่เรื่องจริงนะ
ครับ
ในห้างก็รปภคือห้างก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะแต่ว่านึกในใจว่าเขาเข้ามานะแล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
ก็เช่นกันอ่ะวัณโรคเราอ่ะถ้าเปรียบเทียบกันอ่ะก็เลยคือทำให้คนเนี่ย มันไม่ได้ ผู้ป่วยวัณโรคอ่ะจริงๆอ่ะน่าสงสาร
อืม
แต่เนื่องจากว่าเขาอ่ะถ้าเขาตั้งใจทานยาจริงๆอ่ะเขาหายมีสองแบบนะก็คือหายจากโรคเลยถ้าเขาตั้งใจเนาะ
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็จะสูญเสียทางเศรษฐกิจเงินถูกไล่ออกจากงานนู่นนี่นั่นเนาะประเภทที่สองก็เสียชีวิตไป
อืม
แต่พวกอื่นโรคที่มันแบบอย่าง HIV อย่างเงี้ยพวกนี้ถ้าเขาทานยาเขาก็อยู่ได้เป็นปกติ
ไก่
จะบอกว่าพวกนี้เขาเลยก็ค่อนข้างที่จะ call out เรียกร้องไม่ใช่เรียกร้องคือเรียกปกป้องสิทธิ์ตัวเอง
เสียงดังเสียงดังเสียงดัง
เสียงดังแต่ผู้ป่วยวัณโรคไม่มีเลยค่ะแต่ว่า
เรียบร้อย
แม้กระทั่งงานเนี่ยคือวีรพัฒน์บอกตรงนี้หมอก็เวลาคุณวีรพัฒน์โทรมาหมอก็ระบายก็ท้อเพราะว่าหมอที่ทำวัณโรคจริงๆอ่ะมีไม่กี่คนค่ะ
ครับ อืม
เคยเชื่อไหมเคยชวนหมอให้ทำวัณโรคด้วยกันนะขนาดแม่ตัวเองป่วยแล้วไปนั่งเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลแล้วหมอมาแล้วก็ชวนให้หมอทำวัณโรคนะไม่ได้สนใจแม่ตัวเองเท่าไหร่เลยนะเชื่อไหมเขา
อ่าครับ
ก็อย่างว่าเนาะก็คือว่ามันเป็นโรคที่แบบไม่มีรายได้เลยอ่ะ
อืม
โอ้รายได้จากอะไรต่างๆก็ไม่มีเปิดคลินิกลองเปิดคลินิกสิคะคลินิกของ
ไม่มีใครไปอะฮะ
ค่ะโอ้ ใช่ไหม
ใครจะอยากเป็น
นั่นน่ะสิถ้าคนบอกว่ารักษาภูมิแพ้หอบหืดนู่นนี่นั่นน่ะเห็นไหมคะ
หอบหืดยังพอได้คุณหมอแต่วัณโรคนี่มันไม่มีเหตุ
ใช่ ก็ใช่ไงคะถึงบอกว่า เราก็เข้าใจเนาะเห็นไหมคะก็คือว่าคนที่ทำวัณโรคถึงแทบจะไม่มีเลย
ครับ
หมอเนี่ยโอ้นี่เรื่องจริงก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
นะก็คือเราไม่รู้จะทำยังไงเราก็ต้องอยู่กับมันแต่ว่าเราก็คือทำใจแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็ได้ข้อคิดว่าอะไรทำได้ก็ทำไป
ครับ
เนาะอะไรพอทำได้อย่างวันเนี้ยเราสองคนก็ให้ความรู้ประชาชนเนาะถ้าใครฟังเราอยู่เนาะ ก็ให้ตระหนักวัณโรคก็ระมัดระวังหมายความว่าปิดแมสอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือทางที่ดีถ้าเกิดว่าช่วยกันค้นให้คุณหมอหน่อยถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยวัณโรคก็แนะนำเขานะไปโรงพยาบาลตอนนี้เราก็พยายามจะทำโรงพยาบาลให้มันสะดวกสำหรับคนไข้กลุ่มนี้
อืม ครับ
คือไม่ต้องไปปะปนกันอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะ
อ๋อครับได้ครับเอาละครับรบกวนเวลาวันหยุดคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับคุณหมอครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแพทย์หญิงผลิน กมลวัทน์นะครับผู้อำนวยการกองวัณโรคกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องราวของ AI หรือที่เรียกกันว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับ ก็เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าลือนะครับเรื่องราวของ ผลการศึกษาที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ของโรงพยาบาล Massachusetts General Hospital ที่เมืองบอสตันนะครับ เขาบอกว่าคนที่ ออกกำลังกายแบบรวบยอดคือทั้งสัปดาห์เนี่ยไม่ออกเลยแล้วก็มาทำให้ครบ150นาทีภายในช่วงเวลาของวันหยุด เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ จะได้รับประโยชน์ในเรื่องการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดเหมือนกับคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกวันโดยข้อเท็จจริงควรจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกันกับคุณสุพิชาวงศ์จันทร์นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ กองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำซึ่งสินเชื่อนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับสามารถใช้บำเหน็จตกทอดมาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้คำถามคือหมดเขตยื่นขอสินเชื่อเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ